แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำไข่กระทงกันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะใช้ขนมปังนะคะมารีดให้แบนนะคะ ถ้าใครไม่มีที่รีดก็ใช้เป็นขวดน้ำหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่มันกลมๆหรือไม่ก็อาจจะใช้มือตบๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องรีดแบนมากก็ได้เนาะ แล้วก็เราจะตัดเป็น4แฉกแบบนี้เลย วันนี้เราจะใช้พิมพ์แบบหลุมนะคะ เราจะทำการอบค่ะ วันนี้ฉีดน้ำมันสเปรย์ลงไปกันติดค่ะ แล้วก็วางขนมปังลงไปนะคะ เราจะเรียงซ้อนๆกันนะคะ ให้มันทับๆกันนิดนึงเนาะ แล้วก็กดให้มันเข้ารูปนะคะ ตามพิมพ์เลย เราทำแบบนี้นะคะ 3 หลุม แล้วก็อีกแบบนะคะ แม่บ้านรีวิวตัดเป็นรูปเหมือนดอกบัวแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเนาะ แล้วก็เราจะใช้ผักแบบแครอทหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ รองก้นนิดนึงก่อนเนาะ แล้วก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้ไข่เบอร์เล็กนะคะ สักเบอร์2เบอร์3เนาะ มันจะได้ไม่ล้นนะคะ อันนี้มันไข่ค่อนข้างเบอร์ใหญ่ไป มันก็จะแบบล้นขึ้นมานิดหน่อยเนาะ หรือไม่ก็อาจจะตอกไข่รวมกันตีให้แตกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเทใส่ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่วันนี้เราอยากจะกิน1หลุม1ฟองไปเลยเนาะ เป็นอาหารมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศา สักประมาณ 20-25 นาที หรือว่าจนกว่าไข่แดงจะสุกตามต้องการเนาะ เนี่ยค่ะ วันนี้แม่บ้านรีวิวค่อนข้างอบนานนิดนึง เพราะว่าอยากให้ไข่แดงมันสุก ขนมปังมันก็เลยจะเกรียมหน่อยๆเนาะ ก่อนเสิร์ฟก็โรยหอมซอยสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วย อันนี้เป็นพริกไทย เป็นอาหารมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะ ทานคู่กับกาแฟก็น่าจะเข้ากันดีอยู่เนาะ ลองเจาะดูนะคะ ด้านในก็ค่อนข้างสุกนะคะ ใครจะกินกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือว่าน้ำสลัดก็ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราบีให้ดูค่ะ ข้างบนมันจะเกรียมๆกรอบๆหน่อยนะคะ แต่ว่าข้างล่างนะคะ มันจะนุ่มนะคะ แม่บ้านรีวิวจะใช้ไฟบนนะคะ ประมาณสัก 5 นาทีสุดท้าย เพราะว่าอยากให้ไข่แดงมันสุกนั่นเอง นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ 1 ชิ้นนี้ก็ประมาณสัก 150 แคลอรี่ได้เนาะ เรามาทำทานกันดูนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะเวฟนะคะ ก็ทำใส่ถ้วยนะคะ แบบนี้แหละใส่ถ้วย แต่ว่าต้องเจาะไข่แดงนิดนึงนะคะ กันมันระเบิดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ